ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ทีมงานยูฟ่าขอเลือกศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ระหว่างยักษ์ใหญ่แห่งบาวาเรียเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงของตาราง เปิดสนามเหย้าอลิอันซ์อารีนาเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีต้อนรับการมาเยือนของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมอันดับที่ ห้า ของตาราง ทั้งสองทีมจะแข่งขันกันในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีหรือเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนตามเวลาประเทศไทย เจ้าถิ่นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสถานการณ์ล่าสุดไม่ค่อยดี เมื่อฮันส์ดีเทอร์ฟลิกเทรนเนอร์คนเก่งของทีมประกาศลาการคุมทัพหลังจบซีซั่นนี้ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนผลงานล่าสุดในลีกบุกไปเฉือนชนะหมาป่าเมืองเบียร์โวฟบวกสุดมัน สาม ประตูต่อ สอง ยังรั้งจ่าฝูงของตารางต่อไป สถิติการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ หนึ่ง นัดทางด้านความพร้อมของนักเตะก่อนลงสนามจะขาดนักเตะถึง หก ราย นำโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ดักลาสคอสตา เซิร์ชกรานาบี นิคลาสชูเล่ โกลองแตงโตลิโซ และเลออนกอเลสกา ทางด้านทีมเยือนห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้านการคุมทีมของฮันเนตวอฟที่เข้ามาคุมทีมชั่วคราว ผลงานนัดที่แล้วเปิดบ้านถล่มใส่แพ้บ้าโคโลนแบบสบายเท้า สามศูนย์ ตอนนี้อยู่ที่ห้าของตารางมี สี่สิบเจ็ด คะแนน ก็กลุ่ม top five ของลีกได้ต่อไป สถิติการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม นัดแพ้ สอง นัดด้วยกัน ทางด้านสภาพความพร้อมของนักเตะก่อนลงทำการแข่งขันจะขาดผู้เล่นสี่รายที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนไล่ตั้งแต่ซานเดียโกอาเลียส ยูเลียนเบลกาดิงเกอร์ ลาสเบนเดอร์ และทิโมธีโฟซูเมนซาทัศนวิเคราะห์คู่นี้ทีมงานขอเริ่มจากเจ้าบ้านก่อน เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกผลงานในลีกร้อนแรงหายห่วง ไม่แพ้ใครเจ็ดนัดติดต่อกันมาแล้ว ยังเต็งแชมป์เช่นเดิม ส่วนปัญหานอกสนามไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรมากนัก อีกทั้งยังได้เล่นในบ้าน ส่วนการขาดหายไปของแข้งตัวหลักหลายราย อาจทำให้รูปเกมไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่นอกจากนี้เชื่อว่าพวกเขายังแข็งแกร่งอยู่ดี ทางฝั่งทีมเยือนห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบอลเปลี่ยนโค้ชช่วงโปรโมชั่นก็ทำผลงานได้ดี รวมถึงนักเตะหลายรายหายเจ็บคืนสู่ทีม ทำให้พวกเขากลับมาแข็งแกร่งเช่นเดิม ส่วนนัดนี้เชื่อว่ามาบุกสู้แน่นอน เพราะเกมรุกของพวกเขาก็ดูดีไม่แพ้เจ้าบ้านในตอนนี้ แต่เกมรับยังมีเหวอเหวอเหมือนเดิม และกันอาจจะเจ็บตัวก็เป็นได้ สถิติการเจอกันของทั้งคู่ห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านบาเยิร์นเหนือกว่าเลเวอร์คูเซ่นโดยชนะไปสามนัดและแพ้สองนัด ราคาเปิดมาแล้วให้บาเยิร์นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต่อแพง ราคาลูกควบลูกครึ่ง กับสถานการณ์แบบนี้แม้เชื่อว่าพวกเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วในบ้าน และแกร่งที่สุดในลีกก็ตาม มีความเป็นไปได้สูงที่จะชนะอยู่แล้ว แต่จะยิง สองสาม ลูกโดยที่ไม่เสียประตูเลยน่าจะยาก เพราะทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็เอาเรื่องครับ ช่วงนี้บอลเปลี่ยนโค้ชกำลังมาแรง ทีมงานวิเคราะห์บอลยูฟ่าแนะนำให้จิ้มเลือก ทีมรองไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดูดีกว่าครับ